เดี๋ยวกุญแจรถออกก่อน เดี๋ยวมันจะหยิบไปแล้วซวยเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่ามา อย่ามา <laughs> อย่ามา ไอ้ห่า
ไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
เลยตลาดหนองมนมานิดเดียวนะครับ จากพัทยามานะครับตลาดหนองมนก็เลยมานิดหน่อย แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีป้ายเขียนบอกไว้นะครับ บางแสนเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไฟแดงเลยนะครับ นี่หาดบางแสน ยินดีต้อนรับสู่บางแสน ช่วงนี้นะบ่าวเจ๊กจะติดใจนะครับ การออกทริปนะครับ ในวันธรรมดานะมันแลดูไม่วุ่นวายนะ แต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่าวเจ๊กก็ไป ไม่ใช่ว่าไม่ไปนะครับ เทศบาลเมืองแสนสุขขอต้อนรับ สู่หาดบางแสนด้วยความยินดียิ่งนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยคือหาดบางแสนนะครับเนี่ย เดี๋ยวบ่าวเจ๊กก็มาวงเวียนครึ่งทางแล้วก็เลี้ยวซ้าย มันก็จะมีอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยครับ ชุมชนบางแสน นี่ โอ้โห น้ำนิ่งน่าดูเลยอ่ะ สวยว่ะ โอ้โห สวย นี่ ถนน เฮ้ตอนนั้นพันมาเบาเช็คถนนแบบนี้หรือยังอ่ะหรือว่าเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ได้สังเกต มัวแต่สังเกตอย่างอื่น โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้แล้วล่ะ จะต้องจอดถ่ายรูปก่อน ใช่ไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปถ่ายตรงนู้น นี่ถ่ายตรงนี้ก่อน เอามุมสวยๆตรงนี้ก่อน นี่ เมื่อตะกี้ตรงนู้นสวยกว่าตรงนี้อีก ดันไม่ถ่าย <laughs> ช่างมันเถอะ ดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยโอ้โห น้ำนิ่ง สวยงามอ่ะน้ำอ่ะ <laughs> ชอบนะอย่างเงี้ยชอบเล่นน้ำแบบเนี้ยน้ำนิ่งๆแต่พูดหลายคลิปแล้วนะว่าอยากจะเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำทะเลแต่ไม่เคยเห็นเล่นเลยสักครั้งเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห หมอ คู่ <laughs> อะไรเนี่ยเอฟเฟกอะไรเนี่ย เนี่ย ทุ่นเดินตัวน่าเสียดายเมื่อกี้น่าจะจอดตรงนู้นเนาะ ไม่เป็นไร มันมี1ทุ่น2ทุ่น นู่นไงสะพานตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหดูน้ำทะเลดิตอนนั้นที่ข่าวออกที่ว่าน้ำมันเขียวๆเนาะ อะไรนะไข่ขี้อะไรนะอันนั้นโอ้นี่น้ำใสนี่ น้ำใส เก็บภาพตรงนี้อิ่มอกอิ่มใจแล้วไปต่อนะครับ ไปเที่ยวต่อ ไปที่นู่นสะพานปลาเขาเรียกว่าสะพานปลาหรือว่าไงก็ไม่รู้เดี๋ยวไปอ่านป้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาจะให้เราขับมอเตอร์ไซค์ไปได้เปล่า อยากขับรถเลาะตรงเนี้ย ได้อยู่มั้ง ขับไปหน่อยเนาะ เขาคงไม่ว่าเนาะเราขับทำคลิป เขาทำดีกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะ โอ้โหตรงนี้สวยอะ เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้หน่อยนึง วันนี้น้ำใสมาก ก็โอเคเลยนะครับ กับบรรยากาศหาดวอนนภา บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชม โอ้โหวันนี้มาแบบโล่งๆอย่างเงี้ยโอเคเลยอะชอบเหมาะ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแค่ถ่ายอีกแล้ว ถ่ายอีกแล้ว ลุ้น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 เข้าได้ไหมลุ้นลุ้นลุ้นเข้าได้ไหม ท่าเทียบเรือประมงบางแสน ล่าง นี่ไงท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่างเวลาเปิดและเวลาปิดนะครับ โอ้โห สวย สวยงาม <laughs> ไปครับ โอเคมาถึงไปเส้นทางของที่บ่าวแจ็คต้องการจะมาแล้วนะครับทุกผู้ชม นี่ <laughs> เขาก็เขียนป้ายห้ามอะไรเนี่ย ห้ามทิ้งขยะปฏิกูลนะครับ ก็โอเคเลยนะครับนี่ <laughs> สวย กับแดดร้อนๆนะครับกี่โมงก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าใกล้จะเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โห เหมาะ โอ้ยถ้ามาตอนเย็นๆไอ้แจ็คคิงอ่ะ อยู่ยาวแน่แต่ตอนนี้ก็จะอยู่ยาวแหละ บรรยากาศดีงามบรรยากาศดีงามนี่ ไม่ได้เหมาเลยนะอันนี้มีคนเข้ามาเที่ยวด้วยนะนี่ <laughs> กับบรรยากาศโอ้โห สุดๆเหมาะแหมแล้วท่านผู้ชม นี่อ่ะ โอ้โห
ตัวเป็นเนี่ยไปจับมันทิ่มปวดนะ
อ๋อถ้าเป็นนี่ทิ่มปวด
นั่นแน่
มาแล้วบ่าวเจ๊กยังมาไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงสะพานนะครับถ้าจะมาให้ถึงนะเราต้องไปยืนอยู่ตรงสุดปลายสะพานเลยนะครับไปตามบ่าวแจ๊กไปครับ นี่โหน้ำโอเคเลยอะ ไบเกอร์ตลอนไปทั่วอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คนะครับสนับสนุนช่องเพียงแค่กดไลค์กดติดตามเท่านั้นเองบ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ ครับตอนนี้5 โมงเช้านะครับ5:30 น.นะครับ แดดกำลัง ร้อนเลยนะครับ บ่าวแจ็ครีบทำคลิป เนาะ แล้วก็รีบกลับบ้าน <laughs> ไปตัดต่อคลิปนะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางสะพานนะครับ นี่ ตอนนี้ตัด ถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บคลิปเอาไปฝากให้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวยังไงนะคอยติดตามนะครับคลิปไบเกอร์ตลอดไปทั่วนะครับ เปิดตาสว่างกว้างๆไม่ได้แดดมันส่องตา <laughs> เหมาะขนาด ชอบมากๆเลยอ่ะชอบมากๆเลยโอ้โห ขับรถเล่นชายหาดบางแสนกันนะครับตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังจะออกจากหาด วอนนภานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับข้างหน้านี้เราก็จะเลี้ยวออกไปตรงที่วงเวียนนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ตรงข้างในนู่นนะอยากจะขับรถเข้าไปจังเลยอะ เนาะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนี่ยครับ ขับรถเลาะเล่นเนาะ นี่ก็จะมีนักศึกษา สาวๆ โอ้ยมาจอดตรงถังขยะนี่มันแล้ว จอดตรงนี้ก็ได้นี่เห็น ไหมนักศึกษาใส่เสื้อสีส้มกันกิจกรรมนะสนุกกันนั่นดูเลยป้าไปเหอะ <laughs> เราเลยวัยเราแล้ว <laughs> ห้ามจอดจักรยานฝ่าฝืน 1,000 บาทจักรยานยนต์ <laughs> เราไม่ได้จอด <laughs> เราขยับรถไปเรื่อยๆ <laughs> มอเตอร์ไซค์จอดสักพักหนึ่งก็ได้นะเพื่อที่จะถ่ายรูปใช่ไหม อย่าเขียนว่าห้ามจอดเด็ดขาด <laughs> จะถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้อะสิ เราเล่นนะหยอกเล่นนะ <laughs> ไม่ใช่ใบสั่งมาถึงบ้านไม่ใช่ไม่เอานะ <laughs> ขับรถขึ้นไปเล่นเขาสามมุกแต่ไม่จอดนะ <laughs> โอเคไปเขาสามมุกก็ได้เนาะมาแล้วเก็บภาพให้เยอะๆเผื่อท่านผู้ชมเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ ตามรอยกันเนาะ เนี่ยสวยงาม ริมทางเขาก็จะมีกล้วยขายนะ10 บาท10 บาทนะครับ และขับมาถึงเขตแถวนี้นะก็พยายามขับกันช้าๆนะครับมันจะเจอพวกลิง มาจอด นั่งกินอาหารมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ตรงข้างหน้านี้ทางแยกมันมีทางแยกนะทางนู้นก็เราเลาะไปข้างหลังเดี๋ยวจะขึ้นไปบนเขาก่อน พาท่านผู้ชมไปดูลิงก่อน ถนนตรงนี้เป็นถนนวันเวนะครับ แต่ไม่อยากจอดนะมันจะขึ้นรถเราแล้วเดี๋ยวมันจะลื้อนู่นลื้อนี่เรา หรืออะไรรถเรา เดี๋ยวจอดดูสักหน่อยแต่ไม่ได้จอดนั่นนะ โอ้ยโอ้ยไม่เอาอะ เนี่ย ดูดิ โอ้ดูลิงตัวเล็กดิ <laughs> สองตัว เล่นกัน โอ้โหเจ้าหมาตัวนี้ ใหญ่น่าดูเลยมึงไม่หลบรถเลยนะมึงไม่เคยโดนทับใช่ไหมเนี่ย โอเคเนาะพามาดูแค่นี้เอง อันนี้ก็หาเหาหาหมัดหาอะไรกันเนี่ย แล้วก็หาได้ปุ๊บนะมันก็เข้าปากมันเลย มันไม่ตื่นคนแล้วอ่ะเพราะว่ามันเจอคนตลอด <laughs> ไอ้โดนที่ไซส์โดนไซส์เนี่ยมันเนาะมันเพลินเนาะ ให้มันตกใจเล่นไหมล่ะเราตะโกนเสียงดังๆมันนะไม่เอาเดี๋ยวมันจะพุ่งมาหาเบาแจ็ค นี่ครับจุดเช็คอินนะครับจุดเช็คอินนะครับ ขับรถกันช้าๆนะครับเพราะแถวนี้ก็ยังมีลิงเหมือนเดิมนะครับ อย่ามา ยุ่งกับรถบ่าวเด้อ รู้ไหมนั่งเฉยๆนะ นั่งเฉยๆนะเจ้าเจ้าเคี้ยวอะไรฮะ เคี้ยวอะไรฮะน่าอร่อยฮะ ถือข้าวเหนียววะน่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่ามาอย่ามา <laughs> อย่ามา ไอ้ห่าจะถ่ายรูปไหนวิ่งหนีเลย